สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ ก็มาทานข้าวเย็นกันดีกว่านะครับ วันนี้มาทานข้าวเย็นกันเป็นอะไรนั้นนะครับ ก็มาลุ้นกัน วันนี้ไม่ได้เปิดไฟนะครับ <laughs> เปิดไฟหน่อยดีไหมเนี่ยเอ้ย นี่แล้วก็ไม่ต้องเปิดแล้วนะ อยู่ในห้องมืดๆ ไม่เห็นไม่เป็นไรครับ มาคุยกัน มานั่งคุยกัน กินข้าวไปคุยไป ใครสอนเนี่ย <laughs> เอ้ย ไม่เหมาะเลยครับ ไม่เหมาะเลย ก็วันนี้ครับ ได้ข้าวมาเป็นผัดผักกับผัดถั่ว โอ้ย นึกแล้วถอนใจกับผัดถั่วครับ ไม่ชอบกินเลย ไม่ชอบเป็นอย่างมากเลยอ่ะ เป็นอะไรที่ผมไม่ชอบครับ สำหรับถั่วผัด ยิ่งถ้ามีหมูสามชั้นแหละ ไม่เอาแล้ว ไม่ไหวครับ ไม่ไหว เพราะว่าคือผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบกินหมูสามชั้นแบบผัดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแหละ กินจริงๆต้องเป็นหมูเป็นเนื้อหมูที่เป็นแผ่นๆนะเขาเรียกอะไร อะไรนะ เนื้อหมูหมักอะ ที่เป็นแบบเคี้ยวแล้วจะออกหวานๆเค็มๆอะ ออกมันๆกลิ่นไข่อะ เคยกินก๋วยเตี๋ยวกันไหมครับ เออนั่นแหละ ก็ ประมาณนั้นเลยนะครับ เดี๋ยว ผมขอตัวก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งรำคาญนะครับ เดี๋ยวมาแป๊บเดียว ว้า ตึ้ง แตกแตก อุ้ย วางไว้นี่ ข้างๆ มือเปียก มือเปียกมือเปียกแป๊บนึงนะครับโอ้เครื่องร้อนเลย คุยได้นะครับคุยได้ครับ ผมตั้งไว้นี่แหละนะครับก็ ไม่ต้องเปิดไฟหรอกนะครับไม่ต้องเห็นหน้าเห็นตาผมก็ได้ หน้าตาผมไม่หล่อพอที่จะให้พวกคุณเห็นนะครับ <laughs> วันนี้มีข้าวบอกไปแล้วข้าวสวยผัดถั่วผัดกะหล่ำจะเลือกกินอันไหนดีเนาะช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับพอดีผมก็อยาก รู้เหมือนกันนะครับว่า FC จะเลือกอะไรครับระหว่างผัดผัก กะหล่ำ กับ ผัดถั่ว ข้าวสวยไม่ต้องเลือกหรอกมันมีให้อยู่แล้ว ถ้าเลือกผัดถั่วเนี่ย ผมคงจะต้องขืนแล้วก็ฝืนใจกินไปอีกนานเอ้ย ความหิวเป็นเหตุสังเกตได้ไม่ต้องเลือกมันละ แกะเลยดีกว่า กำลังใจคนละหนึ่งดวง ขอหัวใจให้ผมหน่อยนะครับ ดวงสองดวง กดไลค์ให้ผมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยววันศุกร์นี้นะครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็นสถานศึกษาของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวันศุกร์นี้นะครับ ก็ วันนี้มาทานข้าวเย็นก็มาคุยกันครับ ตามบรรยากาศตามเคยนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับ หายไปแล้วหนึ่งคนไม่เป็นไร มีคนดูก็ย่อมมีคนไม่ดู ทุกอย่างเป็นของคู่กันหมด หลายคนเคยถามว่าคนมองไม่เห็นน่ะ เขาแกะกับข้าว แล้วเขากินข้าวยังไง ผมสงสัย <laughs> สงสัยว่าทำไมพวกคุณถึงถามแบบนี้ ทำไมพวกคุณไม่ลองหลับตาแล้วก็ลอง หลับตาแล้วก็ลองตักข้าวใส่ปากตัวเองดูซิจะตักถูกไหม ในความรู้สึกของผม ผมคิดว่า <laughs> บางคนอาจจะถูก บางคนอาจจะไม่ถูกก็ได้ นะครับ เข้ามาช่วยชมช่วยไลค์ช่วยแชร์หน่อยนะครับ ผมไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ยูทูบเบอร์มือใหม่แบบนี้แหละครับ อากาศเย็นๆนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันนะครับ ช่วงนี้น้ำท่วมด้วย ก็เป็นกำลังใจสู้ๆให้กับพี่น้องชาวไทยที่รักทุกๆท่านเลยนะครับ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์เหล่านี้ไปด้วยกันนะครับ โอ้ยผมฟังข่าวดูข่าวแต่ละข่าวนี่แทบไม่อยากจะฟังเลย ไม่อยากจะชมเลยข่าวเนี่ย มันเป็นเรื่องสะเทือนใจมากๆเลยนะครับ หลายๆอย่างน้ำท่วมอย่างเงี้ยครับ เป็นกำลังใจสู้ๆให้กันและกันนะครับ ผมอยู่ขอนแก่นไม่รู้จะโดนวันไหนเนี่ย <laughs> ขอนแก่น ผมก็เรียนอยู่ที่วิทยาลัยนะครับ อาชีวศึกษาคนตาบอดขอนแก่น ว่างๆก็ FC ไหนว่างๆก็ไปเยี่ยมพวกเพื่อนๆผมได้นะครับ ผมไม่ได้อยู่ข้างในหรอก ผมอยู่ข้างนอก <laughs> โอ้ no my god ฉันแกะอะไรของฉันมาเนี่ย โอ้ย ดวงตกคกไม่ถึงส้มตำ ไม่เป็นไรครับไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรมันสุดท้ายลงท้องไปสุดท้ายก็ย่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติหมดไม่เลือกก็ได้โถ่เอ้ย ผมถนัดจับช้อนมือซ้ายผมเคยบอกไว้ในคลิปหนึ่งนะครับ มีอะไรอยากทักผมก็ทักมาได้นะครับผมจะอ่านแล้วผมก็จะตอบ ผมอยากคุยด้วยอย่าให้ผมคุยคนเดียวสิครับ ผัดถั่ว รสชาติ ออกกลิ่น ใบมะกรูดเยอะมาก แล้วก็กลิ่นกระเทียมเยอะ ถั่วก็จะเป็นถั่วคล้ายๆถั่วที่ถูกผัดมาแล้ว แล้วก็มันก็จะเป็นแบบนิ่มๆอ่ะโอ้ผมก็เป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยชอบเลยนะอย่างหนึ่ง แต่ในเมื่อแกะแล้วกินแล้วก็ต้องเอาให้มันหมด โดยปกติแล้วผมเป็นคนที่กินไม่เลือกนะครับแต่ว่ามาเจอผัดถั่วแล้วก็ขอเลือกด้วยเหมือนกัน ไม่ไหวนะครับ ยังไม่มีใครคอมเมนต์เลย รสชาติหมูออกหวานๆครับหวานมากเลย เพลินเลยครับเคี้ยวเพลินเลย ไม่รู้จะพูดอะไรดี เคี้ยวข้าวจะลืมพูดเลยครับ <laughs> อืม อากาศร้อนมากๆเลยครับ อากาศช่วงนี้ร้อนๆเอาละครับ วันนี้กินไม่หมดจริงๆด้วยอ้ายไม่ไหวครับแกะอาหารผิดอย่าง กะว่าจะกินกะหล่ำซะหน่อย ไม่เป็นไรครับ นี่ขอลาไปก่อนนะครับตอนเย็นนี้ไม่มีอะไรจะพูดละ ไม่รู้ผมจะพูดอะไรดีไม่ค่อยเก่งนะครับไม่ค่อยถนัดด้านพูดด้วย ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากชมฝากติดตามด้วยนะครับ ไม่ดูไม่ว่าครับ ขอให้คุยกันก็พอ แก้ว